我们还在第十五课，你家有几口人？เราก็ยังอยู่กันในบทที่ สิบห้า นะคะ ที่มีชื่อว่า ครอบครัวของเธอมีกี่คน 今天我们来看交际会话 วันนี้เราก็มาเรียนรู้กันในหัวข้อการสื่อสาร 一谈家庭 พูดคุยเรื่องครอบครัว 你家有几口人 ครอบครัวของเธอมีกี่คน 四口人 มีสี่คน 你爸爸做什么工作 พ่อของเธอทำงานอะไร 我爸爸是律师 พ่อของฉันเป็นทนายความ 你妈妈呢 แล้วแม่ของเธอล่ะ 我妈妈是经理 แม่ของฉันเป็นผู้จัดการ 在一家公司工作 ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง 我们来复习一下，你们再听一遍。你家有几口人？四口人。你爸爸做什么工作？我爸爸是律师。你妈妈呢？我妈妈是经理，在一家公司工作。接下来我们来看二借东西 ยืมสิ่งของเสี่ยวจาง你有自行车吗？เสี่ยวจาง เธอมีรถจักรยานไหม有 มี我用一下好吗？ฉันยืมใช้สักหน่อยได้ไหม好 ได้给你钥匙 กุญแจให้เธอ车在哪儿呢？ รถอยู่ไหนล่ะ就在楼下 ก็อยู่ใต้ตึก是什么颜色的 เป็นสีอะไรล่ะ黑色 สีดำ新的还是旧的 คันใหม่หรือคันเก่า新的 คันใหม่你看 เธอดูสิ就是那辆 ก็คันนั้นไง 来复习，你们再听一遍。小张，你有自行车吗？有。我用一下好吗？好，给你钥匙。车在哪呢？就在楼下。是什么颜色的？黑色。新的还是旧的？新的，你看，就是那辆。你们多听、多说、多谈话，你们的汉语会提高。加油，拜拜。